ต้องมีคนมาช่วยจัดให้ อันนั้นจะก็ก็จะเรียกว่าเป็น
อืม
meeting planner
Meeting Planner ค่ะ
ครับ
เห็นไหมคะท่านผู้ชม แค่ meet คำว่า meeting คำเดียว เกิดธุรกิจหลาย ๆ ตัวด้วยกันนะคะ ท่านที่ตอนยังไม่มีงานทำหรือยังไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ก็สามารถจะมาเป็นหนึ่งในนี้ได้นะคะ ถ้าถนัดทำอาหารก็ไปเป็น เอฟ แอนด์ บี อาจจะไปต้องเรียนเรื่องการจัดการสักเล็กน้อยนะคะ แต่ที่สำคัญเลยสถานที่นะคะ อาจจะเลือกได้ตั้งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะอ่ะตัวที่สอง
ครับ ครับ
incentive อะคะ
incentive นี่จะเป็นอะไรซึ่งเป็นการจัดเรื่องการท่องเที่ยวสำหรับการสร้างแรงจูงใจ
อืม
อันนี้ชัดเจนมากจะเกี่ยวกับทางด้านการท่องเที่ยว
อืมค่ะ
เราก็จะรวมถึงเรื่องของรีสอร์ทโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
หรือว่าการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างบรรยากาศของการไป
ค่ะ
รักษาป่าหรือว่าการอนุรักษ์ธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งคนที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมในส่วนของตัว I เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสถานที่แน่นอน เรื่องของคนที่ดูแลเรื่องเอ่อการเดินทาง การจราจร
ค่ะ
เรื่องรถยนต์ เรื่องรถไฟเครื่องบินที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งส่วนสำคัญคือส่วนที่เป็น destination management company คือบริษัทที่ดูแลเรื่องการจัดการปลายทางแต่เราเราเรียกว่าปลายทาง
ค่ะ
แต่ว่านั่นคือที่ที่เราจะไป
อืมค่ะ
ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ให้ความ สำคัญในการทำ incentive
ค่ะ
นะครับ ในส่วนของตัวอื่นๆก็จะเป็นส่วนที่คล้ายๆกันคือเรื่องของเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ
เรื่องของ อุปกรณ์ในการเอาไปทำเรื่อง incentive ซึ่งก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายมากขึ้นอยู่กับหัวเรื่องที่เราจะพาไปนะครับ
ค่ะ ไป อืม ค่ะ ทีนี้ในส่วนของ Destina- Destination Management ตรงนี้เนี่ยค่ะ รวมถึงกลุ่มที่เป็นพาทัวร์ไกด์หรือว่าเป็น Team Building ด้วยไหมคะ
อ่าด้วยครับด้วยครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนถ้าผมลืมไป
ด้วยเลยอืม
ส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่
ค่ะ
เราเราขาดไม่ได้บางทีเราก็คิดไม่ออก เราก็จะให้บริษัทที่เป็น ดี เอ็ม ซี เนี่ยมาเป็นคนบริหารจัดการให้ หรือว่า Team Builder
ค่ะ
ที่สร้าง ความผูกพันของสมาชิกในองค์กร
ค่ะดี
นะครับ
เอ็ม ซี มาจากอะไรอะคะคำเต็มๆของ ดี เอ็ม ซี
Destination Management Company
Company ค่ะนะคะ อันนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ ในประเทศไทยเรานะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวที่สามอะคะ Convention
Convention จริงๆอาจจะใหญ่ขึ้น Convention คงจะมองในสเกลที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
คือสถานที่จัดงานแน่นอน โรงแรมหรือว่า Convention Hall
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้จะมีความละเอียดอ่อนลงไปเพิ่มมากขึ้น คือคนที่จะต้องรู้เรื่องเชิงวิชาการ
ค่ะ
ที่จะต้องมาคอยดูเรื่องหัวข้อของการจัดประชุม
ค่ะ
เรื่องของคนที่ต้องมาดูแลเรื่องตัวเอกสารการประชุม
ค่ะ
เรื่องของคนที่ต้องมาติดต่อหาวิทยากรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เนื้อหาต่างๆนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของสถานที่เรื่องของการ
อืม
เอฟ แอนด์ บี เรื่องของอุปกรณ์ในการนำเสนอ อุปกรณ์การบันทึกเสียง อุปกรณ์การแปล
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ สถานที่ปลายทางก็จะเป็นส่วนที่มาช่วยเสริมในแง่ของ convention ให้เกิดความน่าสนใจหลังจากที่มีการประชุมจบแล้ว
ค่ะ
ก็ไปท่องเที่ยวเพิ่มเติม นั่นก็จะเป็นส่วนเสริมขึ้นมาได้
ค่ะ
นะครับอันนี้คือส่วนตัว convention
ค่ะ แล้วส่วนของที่จะมาดูแลหรือว่าจะเป็น destination management แบบนั้นนะคะหมายถึงว่าคนที่จะมาเป็นคล้ายๆกับเอ่อ organize มีด้วยไหมคะในส่วนของ convention
มีมีครับ ตัวนี้เราจะเรียก professional convention organizer หรือ พี ซี โอ
อืมก็ พี ซี โอ
นะ พี ซี โอ นี่โฟกัสเฉพาะเรื่อง convention โดยโดยตรง
อืมค่ะเห็นไหมคะก็มีอีกอาชีพหนึ่งเกิดขึ้นมาคือ พี ซี โอ นั่นเองนะคะเอาตัวสุดท้ายเลย
ตัวสุดท้ายคือตัว E
น่าจะชำนาญที่สุด
ตัว E เนี่ยเราเรามีองค์กรซึ่งเเล่นบทบาทของผู้จัดงาน คือเราเรียกว่า professional exhibition organizer คือ พี อี โอ
ค่ะ
คล้ายๆกับ พี ซี โอ ที่เมื่อกี้เราพูดถึง convention
ค่ะ
เอ่อ ตัว exhibition เนี่ยจะมีส่วนของตัวสถานที่จัดงาน ซึ่งไม่ใช่โรงแรม แต่ไม่ใช่เป็นรีสอร์ทแต่เป็นสถานที่จัดงานโดยเฉพาะ
ค่ะ
คือ exhibition hall ที่เราพูดถึง ส่วนที่ สอง คือส่วนของ organizer คือผู้จัดงาน
ค่ะ
ผู้จัดงานจะเป็น สอง ลักษณะ ผู้จัดงานซึ่งมีงานของตัวเองสร้างงานขึ้นมา แล้วก็มาจัดที่นี่
อืม
กับผู้จัดงานที่ไปรับบริหารให้กับองค์กรต่างๆ เช่นองค์กร
อืม
ราชการ
ค่ะ
หรือว่าหน่วยงานรัฐบาลต่างๆ แล้วก็ไปจ้างผู้จัดงานเนี่ยจัดให้
ค่ะ
ส่วนที่ สาม คือผู้ให้บริการทางด้านการก่อสร้าง
อืมค่ะ
หรือว่าตกแต่ง ส่วนนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่เราจะทำให้เห็นความสวยงามของงาน หรือว่าความครบถ้วนของงาน
ค่ะ
เราจะ ไม่สามารถจัดงานแสดงสินค้าได้ ถ้าไม่มีผู้ให้บริการหรือผู้รับเหมาในในส่วนนี้
อืมค่ะ
ที่ทำให้งานขึ้นมาเป็นตัวตนเป็นรูปร่าง
ค่ะ
นะครับ ส่วนของสองผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ นี่คือส่วนที่ สาม ส่วนสุดท้ายคือบริษัทที่เป็นบริษัทขนส่ง ที่ดูแลเรื่องการขนส่งของที่เข้ามาแสดงการเอาของออกไป หรือว่าส่วนที่จะมาตกแต่งทำให้เป็นโครงสร้างของอาคารใหญ่ๆในงานแสดงสินค้า
ค่ะ
ก็เป็นส่วนสำคัญ
อืมค่ะ
นอกเหนือจากนั้นจะเป็นส่วนที่ดูแลเรื่องการทำ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ให้กับงานงานหนึ่งที่จัดขึ้นมา
อืม
อันนั้นคือส่วนของตัว E
อืมค่ะเห็นไหมคะท่านผู้ชมคะแค่คำว่า ไมซ์ เท่านั้นนะคะก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจนะคะแล้วก็เรียกว่ามูลค่าเงินได้มหาศาลเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อาชีพอีกค่ะจะเกิดขึ้นตั้งหลายๆอาชีพด้วยกันนะคะเวลาหมดอีกแล้วนะคะเรากำลังสนุกสนานกับการพูดเรื่องเกี่ยวกับ ไมซ์ นะคะแต่มีบทบาทหนึ่งที่คุณประวิทย์พูดถึงคือ contractor เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า อีกหมวกใบหนึ่งที่คุณประวิทย์ถืออยู่นะคะที่จะมาใส่ในช่วงของ contractor นั้นเป็นอย่างไรคงจะต้องขออนุญาตนะคะเชิญคุณประวิทย์มาพูดคุยกันอีกในส่วนของ contractor คิดว่าคงไม่มีปัญหานะคะวันนี้นะคะยิมต้องขอขอบพระคุณนะคะที่คุณประวิทย์ได้สละเวลามาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับ ไมซ์ นะคะแล้วก็อาชีพต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ไมซ์ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ